ไปดูข่าวโรลส์-รอยซ์กันหน่อยไหมพี่หมวย
ค่ะ ล่าสุดเรื่องนี้คดีพลิกนะคะ ก่อนหน้านี้ที่เป็นคลิปภาพออกมาว่ากระบะชนกับโรลส์รอยซ์
อืม
ที่มอเตอร์เวย์ค่ะ แล้วก็บอกว่าทางโรลส์รอยซ์เนี่ยไม่เอาเรื่อง
อืม
แต่ล่าสุดไม่ใช่นะคะ คดีพลิกค่ะ เพราะว่าวันนั้นภาพที่เห็นที่ลงจากรถแล้วมีการสื่อสารกันนะคะ แล้วก็เป็นการสื่อสารกันด้วยภาษามือ ทางสาวชาวจีนที่เป็นคนขับโรลส์รอยซ์บอกว่าไม่ได้บอกว่าไม่เอาเรื่อง แล้วก็ไม่ได้ยอมรับด้วยว่าเบรกกระทันหัน ลองดูคลิปภาพต้นเรื่องก่อนนะคะ มีการแชร์กันเยอะเลยค่ะคลิปนี้
เนี่ยฮะ กระบะแต่งซิ่งมุดเข้าท้ายโรลส์-รอยซ์ ราคาสามสิบสองล้านงานนี้ประกันฝั่งไหนเป็นคนจ่ายครับ นี่ เห็นไหมฮะแล้วสโลว์ภาพให้ดูด้วย
อืม
เนี่ยฮะ จุด พักรถมอเตอร์เวย์ขาเข้ากรุงเทพบ่ายสามโมงสี่สิบของวันนั้นนะครับ
สิบสาม สิงหาคมค่ะ เหตุการณ์นี้มีคนแชร์กันเยอะนะคะ อย่างผู้ใช้ TikTok รายนี้ชื่อว่าโกหนึ่งกู้ภัยสระแก้วก็ได้คลิปเหตุการณ์มาเหมือนกัน แล้วก็ขึ้นหัวข้อบอกว่ากรรม ออนิวของไทยหนอประกันจะจ่ายไหวไหมสู้ๆนะครับ เรื่องนี้ตอนแรกมีรายงานข่าวว่าคนขับโรลส์รอยซ์ซึ่งเป็นหญิงสาวชาวจีนลงมาดูรถ พบว่ากระบะชนที่ไฟท้ายแล้วหลังจากลงมาดูเธอก็ขับออกไป ขณะที่ คนในรถกระบะบอกว่าในรถมีเจ็ดคนกำลังจะไปทำบุญที่ฉะเชิงเทราคือไม่ได้ใช้ความเร็ว หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ อย่างที่มีการตั้งข้อสังเกต จังหวะที่จะแซงออกทางขวา แล้วโรลส์รอยซ์อะค่ะ ด้านหน้าโรลส์รอยซ์เกิดเบรกกระทันหัน แล้วเขาก็เบรกแล้วก็คือโรลส์รอยซ์เบรกแล้วก็เป็นจังหวะที่ชนท้ายเข้ามา
อืม
หลังจากนั้นค่ะก็มีกระแสข่าวบอกว่าทาง หญิงสาวชาวจีนไม่ติดใจเอาความเดี๋ยวไปซ่อมเองเดี๋ยวติดต่อประกันเอง ส่วนรถของกระบะก็จะติดต่อประกันเพื่อซ่อมเองแต่ว่าล่าสุดคดีพลิกนะคะ เพราะว่าสายที่ผ่านมาค่ะคนขับโรลส์รอยซ์พร้อมด้วยล่ามทั้งนี้มากับล่ามมากับทนายความไปที่สน.ตำรวจทางหลวงหนึ่งกองกำกับการแปดกองบังคับการตำรวจทางหลวงค่ะ
เนี่ยนะครับซึ่งทาง นายอนิรุทธนะครับเปิดเผยว่าวันเกิดเหตุเนี่ยหญิงชาวจีนเนี่ยไม่ได้บอกว่าไม่ติดใจเอาความคนขับรถกระบะนะแล้วก็ไม่ได้พูดว่ายอมรับด้วยว่าตนเองนั้นเบรกกระทันหัน โดยเป็นเรื่องของการสื่อสารกันไม่เข้าใจ ซึ่งหญิงชาวจีนเนี่ยบอกว่าเขาเนี่ยขับรถมาปกติทางเลนขวาแล้วมีรถด้านหน้าชะลอจึงชะลอตามๆกันแล้วกระบะเนี่ยขับไปชนท้ายเขาเอง โดยวันนั้นนะครับได้มีการนัดหมายอู่รถไว้กำลังจะขับเพื่อนำไปเช็คระยะตามกำหนดหลังเกิดเหตุได้มีการสื่อสารกับคนขับกระบะเป็นภาษามือเพื่อต้องการบอกให้คนขับนั้นขับรถตามไปแต่ว่าหญิงชาวจีนนะครับจะไปรอที่อู่เพราะว่านัดประกันไว้เรียบร้อยแล้วแต่คนขับกระบะเนี่ยไม่ได้ตามไปนะฮะซึ่งคิดว่าคนขับกระบะคนนั้นอาจจะไม่เข้าใจในการสื่อสารของเธอ ส่วนรถโรลส์-รอยซ์คันนี้ครับราคาก็ประมาณสักสามสิบสองล้านบาทนะฮะหญิงชาวจีนเนี่ยเป็นเจ้าของรถเองครับโดยเธอเองเนี่ยเข้ามาอาศัยอยู่ประเทศไทยหลายปีแล้วประกอบกับเธอเองทำธุรกิจทำร้านอาหารส่วนรถโรลส์-รอยซ์ฮะไฟท้ายแตกบังโคลนด้านหลังเสียหายยังไม่ได้มีการประเมินนะครับว่ามูลค่าความเสียหายนี้เท่าไหร่แต่เชื่อว่ามูลค่าเนี่ยน่าจะสูงอยู่ นี่นะครับ คือส่วนคนขับครับก็ตั้งแต่หลังเกิดเหตุไปนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ติดต่อกันเลย อืมหลังจากนี้นะครับจะให้ตำรวจดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับและย้ำว่าไม่ได้พูดด้วยว่าไม่เอาเรื่องเหมือนกับที่มีการนำเสนอข่าวกันออกไป เอาลองฟังดูนะทนายความ
ระหว่างขับมาเนี่ยก็คือข้างหน้ามีรถเขาชะลออยู่
อ่า
เขาก็เลยเบรกแล้วข้างหลังก็เลยชนมานะ
อ๋อ
ชนเสร็จปุ๊บก็ลงรถเขาบอกว่ารถเขามีประกันอยู่คุยกันเหมือนเขาไม่ได้คุยภาษาไทยไม่ได้ก็เลยประมาณของเขาคือว่ารถเขามีประกันอยู่แบบนี้เราไปคุยกันที่ทางศูนย์ก็แล้วกันนะเขาก็เลยไปที่ศูนย์ไปรอ
อืม
รอแล้วก็นะครับ
ทำไมไม่ได้มา
ครับผม
เขาขับวันนั้นมันมีจี้กันมาก่อนไหมขับแบบปัดกันไปปัดกันมาไหมหรือว่าเขาขับมาปกติครับช่วยช่วยถามครับ
อืมปกติครับปกติครับปกติครับผมถามนะครับ
มีเบรกกระทันหัน
รถของเรานี่ซ่อมประมาณเท่าไหร่ครับตอนนี้ที่ประเมินนะครับ
ไม่รู้ครับ
ยังไม่ได้ไปอู่เลยนะ
<laughs> ไม่รู้ครับ
เสียหายเยอะไหมครับพี่ครับ
อืม
ท้ายรถ
นิดนึงครับนิดนึง นิดนึงไม่ได้เยอะครับนะ
ครับ
แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้แบบยอมความหรืออะไรตามที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้เนาะ
อ๋อไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับนะ
ไม่ได้แบบต่างคนต่างซ่อม
อ๋อไม่มีครับไม่มีครับเพราะเขาคุยไทยไม่ได้ครับ
นี่เป็นหน้าที่ประกัน
ครับใช่หน้าที่ประกันครับ
เนี่ยฮะคุณผู้ชมครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับทางฝั่งเจ้าของเอ่อรถกระบะคันนี้เขาก็ออกมาสวนชาวเน็ตนะฮะคือเขาได้มีการไปให้สัมภาษณ์กับหลายๆสื่อนะครับ แล้วเขาก็บอกเลยบอกว่าผมก็ขับมาของผมแบบนี้แล้วคนจะมาว่าผมทำไมว่าผมแต่งรถแบบนี้ก็ผมเป็นวัยรุ่นน่ะ
อืม
ผมชอบรถแบบเนี้ยเออมันอยู่ที่ความชอบอ่ะและไอ้ที่มาว่าว่าผมเนี่ยรถผมเนี่ย All New นะ เป็นล้าน
ค่ะ
พ่อ All New เนี่ยบอกเป็นล้านนะไอ้คนที่ว่าผมเนี่ยมีปัญญาซื้อหรือเปล่า
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะฮะเขาบอกด้วยบอกว่าอ๋อรถทางฝั่งรถโรลส์-รอยซ์เนี่ยเขาไม่เอาเรื่องก็เขาขับมาแล้วเขาเบรกกระทันหันเอง
เขายอมรับว่าเขาเบรกแต่ทันหัน
เออเขายอมรับเองผมลงไปคุยแล้ว
ค่ะ
ก็ต่างคนต่างซ่อมแยกย้ายกันไป
ค่ะ
คือทางพ่อ All New ว่าอย่างนั้น
ใช่
นี่นะ
ค่ะ
อ่า ล่าสุดเรียบร้อยนะจ๊ะพ่อ All New
อืม
หวานเจี๊ยบ
<laughs> คือตอนที่ลงมาพูดไม่พูดกันด้วยภาษาที่ไม่เข้าใจกันนะคะแล้วก็ทาง ชาวจีนเนี่ยชี้มือบอกว่าให้ไปเจอที่อู่แต่ว่าทางนี้เข้าใจว่าที่เขาชี้มือแปลว่าเขาไม่เอาเรื่อง
ครับ เนี่ยนะฮะแต่ว่าทางฝั่งของ
อืม
รถกระบะก็ ตอนแรกก็เข้าใจผิดหรือเปล่ากันนี้ก็ไม่รู้
อ่าเข้าใจผิด ค่ะ
แต่ที่แน่ๆตอนนี้เขาบอกว่า <laughs> ต้องมาจัดการนะ
ใช่
เออพ่อออนิว
ค่ะ
เขาบอกแต่ไปว่าเขาก็จังเลยอ่ะมีปัญญาซื้อไหมรถอย่างเขาเนี่ย
ละ อืมของเขาก็เป็นล้าน
เจ้าของรถอีซูซุเนี่ยอ่าใช่ไหมเขาขับอีซูซุใช่ไหม อ่า
อืม
เนี่ยครับรถเป็นล้านเหมือนกัน
ค่ะ
อืม
ตอนนี้พนักงานสอบสวนติดต่อคนขับกระบะได้แล้วนะคะแต่ว่ายังไม่ระบุค่ะว่าคนขับกระบะจะเข้ามาพบกับเจ้าที่เมื่อไหร่แต่ทางคนขับกระบะยืนยันว่าตัวเขาไม่หนีแน่นอนส่วนความต้องการของหญิงชาวจีนเท่าที่ทราบก็คืออยากใช้ประกันของแต่ละฝ่ายมาคุยกันเรื่องการซ่อมรถ ขณะที่อันช็อป คา ที่บางแสนเป็นเจ้าของอู่ที่ซ่อมกระบะคันนี้นะคะ ก็อัดคลิปโชว์สภาพของกระบะ บอกว่าเจ้าของรถกระบะนำรถเข้ามาซ่อมตั้งแต่ สิบสาม สิงหาคมสภาพจะเห็นว่ารถพังเสียหายเยอะ ฝาหน้าคาร์บอนเสียหายทั้งหมดไฟหน้าหนึ่งคู่
เนี่ยคาร์บอนนะ
ค่าซ่อมคันนี้อยู่ที่ประมาณแสนหนึ่งส่วนภายในระบบวงจรจะเสียไหมเดี๋ยวช่างอั๋นบอกว่าเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบอย่างละเอียด
เสียหายเบื้องต้นนะครับของรถคันนี้นะครับ อ่า
นี่นะฮะ
ก็จะมีไฟหน้าคู่หนึ่งที่ต้องเปลี่ยนความเสียหายพามาชมความเสียหายคร่าวๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับว่าเขาเข้ามาเนี่ย เขาต้องซ่อมอะไรบ้างนะครับอย่างที่เห็นนะครับพวกฝาหน้าคาร์บอนนะครับไปหมดนะครับ ก็จะมีไฟหน้าคู่หนึ่งที่ต้องเปลี่ยนนะครับ ความเสียหายเบื้องต้นที่ผมตีให้ลูกค้าไปนะครับ คืออันนี้คือภายนอกนะ ต้องมีแน่นอนประมาณแสนหนึ่งนะครับประมาณแสนหนึ่งเนี่ยต้องมีแน่นอนนะครับแต่ถ้าโดนเปลี่ยนแผงหน้าจอด้วยอะไรด้วยก็อาจจะเยอะขึ้นมาหน่อยแต่เราก็ต้องดูงบประมาณของลูกค้านะครับเพราะว่าทางอู่เนี่ยเป็นอู่ที่ทำรถตามงบประมาณของลูกค้านะครับเราพยายามให้ลูกค้าได้งบที่จำกัดแล้วก็ดีที่สุด
เนี่ยพี่หมวย
อืม
นี่ขนาด ออนิว
ค่ะ
ใช่ไหม นี่นะฮะแล้วนี่ไปแต่งนะใส่เนี่ยฝากระโปรงคาร์บอนนะ โรเตีย นี่ โดนไปแล้วแสนหนึ่ง อันนี้อันช็อปคาร์บอน
อ่า อันสอบคาร์บอนยังไม่รวมว่าข้างในเรื่องระบบวงจรต่าง
อ่ะไอ้ที่เห็นข้างหน้าเนี่ยแสนหนึ่ง
ๆใช่
ประมาณนั้น ออนิวยังแสนหนึ่งอะ แล้วโรลส์รอยซ์อะ
อืมจะเท่าไหร่
ไฟท้ายแตก
เขาบอกว่า
บังโคลน
เขาบอกว่าไฟท้ายนี่คือข้างละสามแสน
สามแสนไม่ใช่โรลส์รอยซ์ด้วยนะ
อ๋อ
อย่างโอ้โหแบบบางยี่ห้อเนี่ย ก็ไม่ได้เป็นโรลส์รอยซ์นะบางยี่ห้อเนี่ยก็หลักเป็นแสนอะสองสองแสนนะมี
ค่ะ
แสนกว่าบาทสองแสนนะมี
เห็นมีบางเพจเอามาลงว่าความเสียหายเท่าไหร่ค่าไฟท้ายเท่าไหร่
อืม
อืม
เนี่ยแหละฮะ เรียบร้อยนะพ่อออนิว
นี่นี่ค่ะ
นี่นะนี่นะสมาคมรถแต่งนะ เนี่ยครับเขาบอกมาอย่างนี้ ไฟท้ายข้างละสามแสน เนี่ยนะฮะเป็นรอย
สองข้าง
สองข้างก็หกแสน
หกแสน
กันชนหลังสองแสนห้าฝากระโปรงหลังพร้อมเซ็นเซอร์อีกสามแสนท่อไอเสียหลังอีกแปดหมื่นคานแล้วก็อะไหล่ตัวถังอีกสามแสนห้า
โอ้โห
เนี่ยครับ ไม่รวมจุกจิกนะ
ค่าทำสีอีกต่างหาก
รวมถึงถ้าโช้ครั่วซ่อมไม่ได้เพราะเป็นระบบพิเศษของทางค่าย คู่หลังเนี่ยหกแสน
อืม
อืม
หลักล้านนะคะ
พ่อออนนิวนี่ปาดเหงื่อเลยงานนี้
ค่ะ
แต่เห็นว่าเขามีคนเห็นว่าเขาขับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะ
อ่าใช่ค่ะอ่าอ่ามีคนเห็น
ใช่ไหมเห็นเขาบอกกันอ่ะ มีคนเห็นว่าขับไปอย่างเงี้ยแล้วก็ไปชนเขา
ค่ะ
เบรกไม่ทัน
อืม
เอา เนาะ